สวัสดีครับ นี่ผมจะเข้าครัวมาทำ ต้ม ตำลึง ต้มเลือดหมูใส่ใบตำลึง ครับผมตอนนี้ก็ ต้มน้ำให้มันเดือดให้เอาหมูลงไปลวก เอาตับลงไปเลือด ครับตรงนี้ก็เอาต้มเอาหมู เอาหมูลงไป ลวกให้มันสุก ต้มลวกให้มันสุก หมูลงไปลวก ลวกให้มันสุกให้เดี๋ยวจะหมูออกแล้วตับลงไปลวกต่อนะครับ ตับลงไปลวก ลวกให้สุก รอสักพักหนึ่ง ลวกแล้ว ลวกตับแล้วนะครับผม นี่ก็อีกหม้อหนึ่งก็ต้มน้ำนะครับจะทำน้ำซุป รอน้ำเดือดนะครับผม ตอนนี้ตับก็จะสุกแล้วใกล้จะสุกแล้วนะครับ แล้วก็ตับสุก ตับสุกเราก็ตักออกมารอ รอแล้วเราก็ทำน้ำซุปต่อ น้ำซุปต่อนะครับผม รอดูต่อไปนะครับ ตอนนี้หมูกับตับเราก็สุกแล้วต่อไปก็รอน้ำซุปนะครับผม รอน้ำซุป แล้ว เราก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้เอามาใส่นะครับ ใส่ลงไป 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 แล้วก็รอ รอนะครับผม ก็ใส่เดี๋ยวตามด้วย ซุปก้อนนะครับ โอเคครับผม ต่อไปแล้วตามด้วยซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนครับ แล้วก็รอให้เขาเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่เลือดลงไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่เลือดลงไปใส่เลือดหมูตามลงไปต้ม นะครับผมรอชมนะครับรอต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม มือใหม่หัดถ่ายครับผม ช่วยเป็นกำลังใจช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับรอดูต่อไปนะครับผมขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะครับน้ำเดือดแล้วเราเลือดหมูลงไป ต้มเลยนะครับ เลือดหมูลงไป เลือดหมูลงไปต้ม เลือดหมูไปต้มนะครับ เลือดหมูลงไปแล้วต้มลงไป แล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ รอให้เขาเดือดเดี๋ยวเราค่อยปรุง ครับผม ค่อยปรุงรสชาติ สักหน่อย แล้วก็มีใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลทราย ครับผมรอชมต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดือดแล้วต้มหมูต้มเลือดหมูเราเดือดแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปใส่ลงไปเลยใส่ลงไปหน่อยนึงพอ เค็มแล้วก็ชิมรสชาติก่อน นะครับ ต่อไปตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายลงไป ต้มเลือดหมูต้มเกาเหลาใบตำลึงแบบบ้านๆนะครับผม เราชมต่อไปนะครับผมขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวรอมันเดือดสักพักนะครับ ถ้าใครชอบผักสุกเราก็เอาผักใส่ลงไปได้เลย ถ้าเราไม่ชอบเราก็แยกผักไว้ต่างหากก็ได้นะครับผม ก็รอดูต่อไปนะครับ เราต้มไปแล้วมีฟองก็ตักฟองทิ้งด้วยนะครับผม น้ำซุปเราจะไม่ค่อยได้ขุ่นเท่าไหร่นะครับ ตักทิ้งไป น้ำเป็นฟองเราตักทิ้งไปนะครับ ตักทิ้งไป ตักทิ้งไปอันนี้ก็เดือดแล้วเดือดปัวๆเลย อันนี้ เดือดแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับ รสชาติเป็นยังไง นะครับผม ดูรสชาติก่อนรสชาติจะเป็นยังไงรสชาติ โอเค ใส่น้ำปลาไปนิดนึงครับ ใส่น้ำปลานิดนึงใส่ลงไปโอเคพอเลยชิม ชิมนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติอีกรอบหนึ่ง รสชาติอีกรอบหนึ่ง เป็นยังไง โอเค รสชาติใช้ได้แล้ว อันนี้เราก็รอหรือเราจะใส่ผักไปเลย เพื่อให้ผักมันเปื่อย เพราะที่บ้านอยู่กับพ่อสองคนนะครับ พ่อฟันไม่ค่อยดี แกเคี้ยวไม่ค่อยได้ต้องต้มให้แกผักต้องใส่รวมลงไปเลย นะครับผม รอชมนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ผักลงไปแล้ว ต้มผักให้เปื่อยสักหน่อย พ่อแกจะได้กินได้ฟันแกไม่ค่อยมีแกเคี้ยวไม่ได้ ครับผม ต้มลงไปเราสักพักหนึ่งเดี๋ยวเอาหมูเอาตับที่เราลวกไว้แล้วมาใส่เลยก็ได้ครับ ให้ไปต้มจืด ต้มจืดตำลึง นะครับผม และปิดท้ายด้วย ผักชีเอาไว้โรยหน้า นะครับผม รอต่อไปนะครับรอสักพักหนึ่ง ให้ผักเราอ่อนตัวให้ผักเราเปื่อยสักหน่อยนะครับค่อยเอาหมูเอาตับที่เราลวกไว้มาใส่นะครับผม ขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็สุกแล้วเดี๋ยวเราเอาตับที่เราลวกไว้กับหมูที่เราลวกไว้ใส่เลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาหมูใส่ลงไป หมูใส่หมูใส่หมูใส่ไปแล้ว หมูใส่ไปแล้วก็เอาตับใส่ลงไปตับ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  ตับใส่นะครับผมตับใส่ลงไป ตับใส่แล้วก็คนหน่อย คนหน่อย โอ้น่ากินแล้ว น่ากินแล้วน่ากินแล้ว น่ากินแล้วนะครับ โอเค รสชาติจะเป็นยังไง มารอชมนะครับผม ร้อยมันเดือดอีกรอบหนึ่งก็พอเลยแล้วก็ตักเสิร์ฟนะครับ ต้มจืดใบตำลึง แบบบ้านๆนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผม ฝากด้วยนะครับมือใหม่ครับขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับเกาเหลา ต้มจืดใบตำลึง ยังไงครับน่ารับประทานไหมครับผม ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ